โอเค อัพ max ไปอีกตัวนะคนดู ตอนนี้อัพ max 3ตัวแล้วเนาะอย่ามาดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวที่ไม่โดน stun เปล่านะคนดูนะครับใน 3 ตัวนี้นะ สลับเทนเงินนั่นเอง ครับเดี๋ยวมารอดูเลย นะครับผม จังหวะนี้โอ้ไม่โดน stun 3ตัวเลยนะคนดูนะครับในช็อตนี้นั่นเองนะแต่ไอเจ้าตัวอลูคาดกับน้องอุยน้องไอของเราเนี่ยโดน stun นั่นเองเนาะร้าน Bew PaKorn ช็อปนะครับมีบริการขาย ID ไก่เพชรนะครับและ reroll นะในเกม Anime Vanguards นะครับผมก็ยังมีบริการรับฟาร์มในเกม Anime Vanguards อีกด้วยนะแล้วก็ในเกม Toilet Tower Defense เนี่ยร้าน Bew PaKorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นสินค้าในเกม Anime Defender ก็มีขายด้วยเช่นกันนะแล้วก็มีบริการขาย Robux แท้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะสะดวกปลอดภัยส่งไว 100% นะครับต้องร้าน Bew PaKorn ช็อปเลยนั่นเองนะครับผมนะลิงก์ด้านล่างเลยนะคนดูเนาะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Anime Vanguards เหมือนเดิมนะคนดูนะในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครใหม่นะคนดูเป็นตัวละครที่ชื่อว่าอุซุยนะคนดูนะนี่นะครับผมเป็นอุซุยเทนเงนนั่นเองนะคนดูนะ buff ก็เป็น buff critical นั่นเองนะครับก็ไม่ได้ Monarch นะครับได้ buff cri มานั่นเองเนาะก็สำหรับเจ้าตัวอุซุยเทนเงนเนี่ยเราสามารถหาสุ่มได้ในตู้ ตรงนี้เลยนั่นเองนะในอัปเดตใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองเนาะก็เป็นอัปเดต ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับก็จะมีพวกอุซุยแล้วก็อากาซะตัวนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เลนโงคูนั่นเองนะครับนะเลนโกโก้นั่นเองนะตัวนี้นั่นเองเนาะในคลิปนี้เนี่ยเราจะเล่นเจ้าตัวของเลนโงคูกันนะคนดูนะเอาไปลง ด่านใหม่นะครับอย่างอีกริสนั่นเองนะครับเป็น raid ใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เลยนะครับผมเนาะนี่นะครับเป็น raid อีกริสนั่นเองนะเป็น raid บอสนั่นเองนะคนดูซึ่งเราสามารถลงเจ้าอีกริสได้นะครับเวลาเราลงเนี่ยเราก็จะได้ของมาเพื่อเอาไปแลกของอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคนดูนะครับได้เป็นเหรียญเนาะและเราสามารถเอาเหรียญนะไปแลกพวกเก้าอี้ได้นะคนดูนะเป็นเก้าอี้บัลลังก์นั่นเองเนาะแล้วก็ของ EVO ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ reroll ด้วยนะคนดูนะนี่นะครับในส่วนของ reroll นะคนดูก็แลกได้ทั้งหมดเนี่ย50 อันนะคนดูนะประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็แลกมานิดหนึ่งนะนี่แลกให้ดูเลย นะครับแล้วก็สามารถแลกเป็น reroll ได้นะคนดูนะแล้วก็เอาไปสุ่มตัวละครนั่นเองนะคนดูนะครับเดี๋ยวสุ่มโชว์สักหน่อยละกันนะ ใจจริงเนี่ยผมอยากได้อุซุยเป็นโมนาดนะคนดูนะครับอุซุยโมนาดเนี่ยค่อนข้างเก่งนะคนดูนะครับแต่ก็ส่วนมากก็จะได้เป็น buff ลุง buff อื่นมานะครับที่ เวลาผมสุ่มได้มานั่นเองนะคนดูนะบอกเลยว่าค่อนข้างเกลือนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็เซตที่ผมจะเอาไปลงในวันนี้เนี่ยในการลงอีกริสนั่นเองนะคนดูก็จะเป็นเซตนี้ผมให้ดู นะครับนี่นะ จะเป็นเซตอาลูคาดนะคนดูนะครับแล้วก็เป็นเจ้าอุซุยนะคนดูแล้วก็เป็นน้องเต้นนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวเงินนะครับ2ตัวแล้วก็พี่เคของเรานั่นเองนะคนดูนะประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งในการลง raid ของอีกริสเนี่ย buff ต่างๆนานาเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะคนดูนะซึ่งผมก็มีอาลูคาดโมนาดแล้วก็ใช้อะไรไม่ได้นะครับผมเนาะในการที่จะมี buff โมนาดนั่นเองนะ ซึ่งก็เอาไปเล่นคู่กันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าอลูคาดนะคนดูนะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าเทนเงินเนาะ เนี่ยเขาว่าไอ้เจ้าเทนเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่โดน stun นะคนดู ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีโอกาสเท่าไหร่นะครับผมเนาะ แต่ส่วนมากคนที่เล่นกันเนี่ยก็จะเอาในส่วนของเจ้าตัวนี้ไปนะอีกริดนั่นเองนะ อีกริดเนี่ยมันจะไม่โดน stun เลยนะคนดูก็เป็นอะไรที่โกงมากนะ แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้าเลนโกโก้เนี่ยหรือเลนโงคุไม่ใช่เอาอุซุยเนี่ยไปลองเล่นดูนะคนดูนะ ซึ่งผมก็เพิ่งอีโวมาเลยนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปลองลุยกันดีกว่านะครับว่าเจ้าอุซุยเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะคนดูนะ นี่เวลาเล่นเนี่ยก็จะมีฉากแบบนี้นะคนดูนะ เป็นฉากเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ฉากอีกริดเดินออกมานั่นเองเนาะซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่งมีบ่อยเหลือเกินนะครับผมฉากนี้นะ นี่นะครับผมบอกเลยว่าเท่จัดนะคนดู ฉากอีกริดของเรา โอ้เท่จัดเท่จัด นี่นั่งบัลลังก์นะคนดูนะ นี่ นะครับเป็นฉากนั่งบัลลังก์ของอีกริดนั่นเองเนาะเวลาลงก็จะเจอฉากแบบนี้นั่นเองนะครับนะโอเคเข้าเกมมาละนะครับเวลาเล่นเนี่ยผมจะเล่นประมาณข้างหลังตรงนี้นะคนดูนะนี่ประมาณตรงนี้เลย นะครับเริ่มเกมมาเริ่ม wave มาเนี่ยเราวางตัวเงินก่อนเลยนะครับผมเวลาที่ผมเล่นนะครับผมจะวางตัวเงินก่อนเลยอันดับแรกนั่นเอง นะครับวางตัวเงินเสร็จปุ๊บก็รอ wave ขึ้นนะคนดูโอเคเราวางตัวเงินต่อนะคนดูนะ โอ้ delay นะคนดู delay ไปนิดนึงแห้งเลยทีนี้เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะระวังเล่นประมาณตรงนี้นะคนดูเนาะแล้วก็มีอีกริดด้วยนะแต่อีกริดเนี่ยไม่ได้เอามาเนาะเขาเอาเป็นอูซุยมานะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ช่วงนี้ก็ฟาร์มตังไปก่อนนะครับที่ผมเล่นนะคนดู ก็จะฟาร์มตังจนอัพตัน1ตัวเลยนะคนดูนะสำหรับเจ้า ตัวสปีดแวกอนนั่นเองนะคนดูนะประมาณนี้โอเคตอนนี้ก็อัพตันไปตัวนึงนะคนดูสปีดแวกอนแล้วก็อัพอีนี้เป็นขั้น2นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็รอ wave ขึ้นนะคนดูแล้วก็มันก็จะได้เงินมานะแล้วก็วางอาลูคาต่อได้เลยนะครับโอเคผมจะวางอาลูคาประมาณตรงนี้นะคนดูนะครับนี่ประมาณตรงนี้ แล้วก็จะวางไอตรงนี้นะครับ แล้วก็จะอัพอลูคาต่อนะคนดูประมาณนี้ เราก็จะอัพอลูคาเนี่ยให้เป็นขั้น Full LE นะพอเป็นขั้น Full LE เสร็จปุ๊บมันก็จะทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้นนะคนดูประมาณนี้อัพอลูคาต่อนะคนดูเรียบร้อยนะครับพอเป็นขั้น Full AOE เสร็จปุ๊บเนี่ยอลูคาก็จะเก่งมากนะคนดูต่อไปเราก็จะมาอัพตัวตังให้ตันนะคนดูนะ ให้ตันทีละตัวเลยเนาะ โอเคคนดูตอนนี้ก็อัพตัวตังเต็มไปเรียบร้อยแล้วเนาะผมก็จะมาอัพอลูคาต่อละกันนะคนดูนะครับอัพอลูคาเนี่ยให้เป็นขั้นตันเลยนะพอขั้นตันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะคนดูเวลาอลูคาอัพตันเนี่ยบอกเลยว่าตัวตึงนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ขออัพอลูคาก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไปเล่นในส่วนของเจ้าอูซุยนะคนดูนะ เพราะถ้าเราไม่อัพอลูคาก่อนเนี่ยอูซุยก็ไม่ค่อยไหวนะครับในช่วงต้นเกมนั่นเองเนาะโอเคตอนนี้ผมได้ Full LE ของอลูคาแล้วนะคนดูนะครับก็จะเป็นวง Full LE ประมาณนี้เนาะเป็นวงสีแดงๆนั่นเองนะสำหรับอลูคา นะครับ ก็บอกเลยว่าเก็บมอนได้ค่อนข้างดีนะเวลามันเป็น Full AOE ขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเก็บมอนได้แบบตึงจัดนะสำหรับอลูคานั่นเองนะคนดู นะครับโอเค ว่าเรียบร้อยอัพตันไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะวางเทนเงินตรงไหนดีวะคนดู เวลาผมเล่นอีกิทเนี่ยผมจะวางตรงนี้นะครับแต่เทนเงินก็ไม่รู้ว่าวงมันจะเท่ากันไหมนะ ผมคิดว่าประมาณตรงนี้ก็ไม่เลวนี่ประมาณตรงนี้เดี๋ยวผมวางโคโค่ก่อนแล้วกัน เพราะโคดุยวางโคโคดุยแป๊บ นี่วางโคโคดุยประมาณตรงนี้นะคนดู เวลาผมเล่นนะ ปรับ large close โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูเทนเงินซะหน่อยนะครับโอ้เทนเงินเนี่ยอัพขั้นแรกเลยนะอยู่ที่ 1.82K นั่นเอง นะครับโจมตีเป็นยังไงวะโอ้ระยะไม่ถึงโอเคอัพก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะ เดี๋ยวดูขั้นนี้เลย โอ้ขั้นนี้เป็นการปามีดออกไปนะคุณดู โอ้ยค่อนข้างเท่นะ โอเคอัพไปนะครับคุณดู โอ้ถ้าขั้นนี้ยังไม่เป็น Full AOE เนาะ ขั้นนี้เป็นอะไรเนี่ยทางกลวยนะคุณดูเทนเย็นนะ นี่ประมาณนี้ โอเคอัพอัพอัพ คันนี้ Full AOE ยังอ๋อ Full แล้วนะครับ นี่นะครับมันจะเป็น Full AOE ประมาณนี้นะคุณดู บอกเลยว่าแจ่มมากนะเนี่ยอีกิทมาปุ๊บผมจะกด skill อลูคาดนะคุณดู โอเค ไหวไหมนี่ คือมันก็มีโอกาสโดน stun ด้วยนะสำหรับเจ้าเทนเงินนะคนดู นะครับ น่ะอันนี้โดนนะคนดู ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะครับผมอันนี้โดนนะ ครับ โอเคดูดีว่าจะรอดไหม โอเคตอนนี้อัพเทนเงินเต็มเป็นเรียบร้อยแล้วนะคนดูนะ เทนเงินอัพเต็มละนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างตึงนะครับต่อไปก็วางเทนเงินต่อเหมือนเดิมนะครับตรงไหนดี คิดว่าตรง โอเคตรงนี้แล้วกัน เอาไปนะครับผม ตอนนี้อีกิทเราก็ครึ่งหลอดแล้วไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับผมวางโคโค่เพิ่มตรงนี้แล้วกว่า โอเค นี่ปรับเป็นปรับเป็น close โอเคประมาณนี้ นี่นะครับเทนเงินเราก็ยังโดน stun เหมือนเดิมนะคนดูนะ ครับผม โอเค เอาไปเอาไปเอาไป ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะคนดู เฮ้ยหลุดไหมเนี่ย อีกขั้นหนึ่งโอเคได้อยู่นะคนดูนะคือเวลาผมเล่นเนี่ยอีกริดเนี่ยคือผ่านแบบชิวๆเลยนะคนดูเพราะว่าอีกริดเนี่ยมันไม่โดน stun เลยนะค่อนข้างตึงเลยนะคนดูสำหรับอีกริดเนาะแต่นี้เรามาลองเล่นเทนเงินดูนะครับเผื่อใครที่ยังไม่มีอีกิทนะเพราะว่าเทนเงินเนี่ยมันหาง่ายกว่านั่นเองนะคนดูนะครับอีโวก็ง่ายนะคนดูนะ นี่ตอนนี้ก็อัพมาประมาณนี้แล้ววางไม่ค่อยคุ้มเลย นะครับหลุดไปเยอะมากนะคนดูโอเคอัพไป ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้ก็อัพตันไปอีกตัวนะเดี๋ยวเราจะวางเทนเงินอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะคนดูเดี๋ยวเราวางประมาณ ตรงนี้แล้วกัน โอเคอัพไปนะ นะครับ ก็พยายามอัพตังค์ให้เต็มก่อนช่วงนี้เนาะเราก็จะมีตังค์ใช้เยอะมากนะครับ ตอนนี้บอสตัวที่2เนี่ยก็โผล่ออกมาแล้วนะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ก็เราก็รีบอัพเทนเงินเนาะผมคิดว่าเทนเงินเนี่ยอัพถูกกว่าเจ้าตัวของอีกริดอีกนะคนดู เทนเงินเนี่ยอัพถูกกว่าอีกริดเองนะเดี๋ยวผมคิดไปเองไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะถูกกว่านะครับเพราะว่าเวลาผมเล่นอีกริดเนี่ยมันอัพค่อนข้างนานนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ full LE ละนะครับบอกเลยว่าตึงๆนะคนดูสำหรับเทนเงินผมเนี่ยก็มีระยะอยู่ที่ C บวกเลยนะคนดูนะ Z บวกนั่นเองเนาะแต่ไม่รู้ว่าในโหมดนี้เนี่ยไอ stat Financial เนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ เพราะว่าระยะของเจ้าเทนเงินผมเนี่ยตึงจัดนะ นี่ประมาณนี้ โอเค อัพ max ไปอีกตัวนะคนดู ตอนนี้อัพ max 3ตัวแล้วเนาะอย่ามาดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวที่ไม่โดน stun เปล่านะคนดูนะครับใน 3 ตัวนี้นะ สลับเทนเงินนั่นเอง ครับเดี๋ยวรอดูเลย นะครับผม จังหวะนี้ โอ้ไม่โดน stun 3ตัวเลยนะคนดูนะครับในช็อตนี้นั่นเองนะ แต่ไอเจ้าตัวอลูคาดกับน้องอุย น้องไอของเราเนี่ยโดน stun นั่นเองเนาะ ค่อนข้างโชคดี ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาวางเจ้าตัวนี้เพิ่มนั่นเองนะคนดู นะครับสลับอลูคาดนั่นเองนะ เอาขั้น Full LE นะครับผมจะได้เก็บมอนดีๆ โอ้แรงจ้าสำหรับไออุซุยผมนะคนดูนะ โอ้บูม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 ครึ่งหลอดละดูดูดู ไม่โดน stun ตัวหนึ่งนะคนดูนะที่อ๋อสองตัวสองตัว ไอตัวกลางโดนนะคนดูเนาะ ก็จะมีโอกาสที่มันไม่โดน stun นั่นเองนะครับสำหรับอูซุยนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะครับผมแต่ก็ยังโดน stun อยู่ดีนั่นเองนะก็แล้วแต่ดวงอะเออนั่นแหละรอบนี้โดนแค่2ตัวนะคนดูนะ ครับหลุดหรือเปล่าครับหลุดหรือเปล่าครับมอนจังหวะนี้ หลุดหรือเปล่านะจ๊ะ โอเคได้อยู่นะคนดูเกือบหลุดเหมือนกันนะ โอเคครับคนดูพอมาถึง30 wave เนี่ยเราก็จะขายตัวทิ้งนะ ขายตัวทิ้งไปนะคนดูเนาะ สำหรับ speed ไวอากล้องของเรา แล้วผมก็จะมาอัพตัวนี้เป็นขั้น Full LE นั่นเองนะครับสำหรับอารุคาดนะแต่นี้ก็รอมอนมาจบบ้านได้เลยนะคนดูนะครับบอกเลยว่าชิวๆนะคนดูนะบอสก็ออกมาแล้วนะครับ ก็รอไปสักหน่อยนะครับเนาะโอเคครับคนดูตอนนี้อีกิทก็โผล่มาแล้วเนาะอีกิทตัวที่3นั่นเองนะคนดูมาดูกันนะครับว่าจะไหวไหมนะครับตอนนี้ก็รอไปครึ่งหลอดละนะครับ มา อันนี้โดน stun แล้วนะคนดู stun ไป1ตัวนั่นเองนะสลับเจ้า ลิงโงคุผมนั่นเองเนาะ เอ้ยไม่ใช่เทนเงินผมนั่นเองนะ stun ไปตัวหนึ่งเนาะอีก2ตัวไม่โดน stun นั่นเองนะครับประมาณนี้ นี่นะครับผม โอ้ย รอบนี้ก็2ตัวไม่โดน stun เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ก็มันก็มีโอกาสที่ จะไม่โดน stun นั่นเองนะคนดูนะแต่ส่วนมากเนี่ยจะไม่โดนนะครับผมเนาะ ก็จะมีตัวหนึ่งที่โดนแล้วก็อีก2ตัวก็จะไม่โดนนั่นเอง ครับ เฮ้ยหลุดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ หลุดหรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวผมเอาวางเจ้าคอโคอีกตัวหนึ่ง นะครับปรับประมาณนี้ แล้วก็ขายตรงนี้ทิ้งนะครับแล้วก็มาวางตรงนี้เพิ่มอีกตัว ครับดูดิว่าไหวไหมนะคือเจ้าตัวบอสเนี่ยเวลามันจะตายเนี่ยมันจะวิ่งเร็วนะคนดู วิ่งไหมวิ่งแล้วนะคนดู โอเคตีไม่ถึงนะคนดูนะ ผมขายทิ้งก่อนขายทิ้งแล้ววางมาตรงนี้ เอามัน เอามันอุซุยเทงเก่ง โอเคก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับอุซุยนั่นเองนะ ก็โดยรวมก็ดีนะคนดูผมคิดว่ามันก็ใช้ได้นะครับในการที่เราจะเอามาเล่นนะครับผมเนาะแบบแต่ว่าไม่มีอีกิทนะครับก็สามารถใช้เจ้าเทนเงินได้นะเพราะว่ามันหาง่ายกว่าอีกิทเยอะนะครับแล้วก็อีโวได้แบบดีๆแล้วก็ค่อนข้างตึงด้วยนะครับสำหรับเทนเงินตัวนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับจะได้ไปลงอีกิทได้แบบชิลๆนั่นเองนะคนดูหาพวกบัลลังก์นั่นเองนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ